แน็กเด็กหนุ่มยอดกตัญญูกับการรักษาแชมป์เป็นสมัยที่ 12 เพื่อสะสมเงินรางวัลเพิ่มจาก 191,000 บาท ให้ทะลุ 200,000 บาทให้ได้ บทเพลงช่วยขุดหลุมฝังถ้ายังสงสาร ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของชายหนุ่มที่ต้องอกหัก เพราะมีมือที่ 3 เข้ามาแทรก บทเพลงนี้น้องแน็กจะร้องได้โดนใจกรรมการหรือไม่
สภาพของอายตอนนี้คืออีหลีคือจังผีบ้า เมาไม้เสไปเสมาเหมือนหมาจรจัดเดินอยู่ข้างทาง ผู้คนสายหน้าเขาเวทนาชีวิตพังพัง มันเบิดสิ้นแล้วทุกอย่างคือเกิบห่างๆบ่มีภัย เอา ย้อนเจ้าแฟนเก่าคนนั้นเคยหักกันจนตายแทนได้ คือรักครั้งแรกของอายทั้งใจและกายทุ่มเทเพื่อเรา ถูกมือที่สามมาลอยลวนลามทางลายกับเจ้า สุดท้ายอายถูกสวมเขากลายเป็นของเน่าที่เจ้าโยนทิม สาดดีกรีลงคอแอลกอฮอล์ยี่ห้อใดก็ได้ ให้มันราดรถแผลใจยับยั้งเชื้อร้ายบ่ให้ลูกลาม อยากให้เธอเห็นคนตายทั้งเป็นนอนจมความช้ำผลงานที่เธอกระทำมันช่างเลือดเย็นเหลือเกินนอนาง สภาพของอายตอนนี้คืออีหลีคือจังผีบ้า บังเอิญถ้าเดินผ่านมาเห็นมาอกหักตายอยู่ข้างทาง ช่วยหน่อยเถิดนะให้คิดเสียว่าทำบุญสักครั้ง อย่าให้นอนตายลำพัง ช่วยขุดหลุมฝังถ้าสงสารอาย อย่าให้นอนตายลำพัง ช่วยขุดหลุมฝัง ถ้าสงสารอาย
ขอบคุณครับ
มาฟังคุณแม่กันบ้างนะครับแม่ครับให้กำลังใจกันหน่อยครับเชิญครับ
ค่ะ โดยความเป็นแชมป์เนาะกับความมั่นใจ คือลูกก็มีอยู่เต็มตัวอยู่แล้วกับการแสดงออก แล้วก็การถ่ายทอด แม่บ่มีคำคอมเมนต์ค่ะ ทำได้ดีมากแล้วค่ะ
ครับแค่ให้กำลังใจชีวิตกันหน่อย
ให้กำลังใจค่ะค่ะ
เนาะ คือเป็นเด็กที่กตัญญูนะแม่แล้วเขาก็มาเพื่อที่จะหาทุนไปเรียนหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเขาก็จากไปเรียนต่อ
ค่ะความกตัญญูนี้คือส่งผลแล้วต่อยอดค่ะ
ขอบคุณครับแม่ครับ
ขอบคุณครับ
ก็ยังชอบในเนื้อเสียงนะลูกเสียงของแน็กก็คือมันมีพลังจริงๆแล้วก็มันมีมนต์แล้วพูดจริงๆเลยนะว่าเขาขึ้นเพลงอะไรมาคือมันน่าฟังนะลูก ยิ่งตอนหลังนะลูกไม่มีไม่พี่เอไม่ติอะไรเลยนะ
ตอนหลังเพราะนะ
หลังเพราะมาเลยอ่ะลูกตั้งแต่ท่อนฮุกลงมา เก่งมากครับ
ขอบคุณครับ
ฟังไม่ต่างกันเน็กขาตั้งแต่นั่งฟังเน็กมาเป็น
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่ใช่นิก นิกคือผัวนิกคือผัวเก่าของเราตอนที่เป็นไฮอาภพรอยู่นครสวรรค์
นี่แน็ก
ไม่น่าแวบไปหามันเลย แต่เขาเป็นคนที่โชคดีที่เสียงเขาพุ่ง ทุกครั้งที่เขาขึ้นเพลงมาเขาจะไม่มีเสียงแห้งเสียงแหบหรือเสียงแบบเพิ่งตื่นนอนหรือว่าเสียงแบบ แอร์เย็นหรืออะไรจะไม่มีให้ได้ยินเหมือนคนอื่นก็เลยหนูได้เปรียบตรงนี้รู้ไหมลูกแน็กนะแน็ก
ครับแน็กครับ
นั่นแหละแน็ก
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ทุกๆเพลงที่แน็กออกมาร้อง ถึงบอกว่าอยากจะให้เลือกเพลงที่มันตรงกับเสียงตัวเองซึ่งเพลงนี้ก็ถือเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เราเลือกได้ดี นะครับเสียงที่แน็กส่งออกมาด้วยเสียงสูงเนี่ยมันจะออกมาเต็ม พอเต็มปุ๊บคนรับที่รับฟังเนี่ยเพราะว่าเสียงสูงแน็กไม่ได้บาดหู มันเป็นเสียงสูงที่กลมกล่อมมันนุ่ม นะครับแต่ชัดเจน แล้วมันถึงเขาเรียกว่ามันถึงใจมันอิ่ม นี่แหละคือสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับในส่วนอื่นแน็ก มีของที่ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าอารมณ์ก็อย่าทิ้งละกันกับการร้องเพลงเพราะความเป็นธรรมชาติที่เราต้องใส่ไปพร้อมกับอารมณ์ของบทเพลงมีความสำคัญ
ครับ
โชคดีครับ
ครับขอบคุณครับ
จบไปแล้วนะครับกับการทำหน้าที่ของคนมีฝัน จะเป็นแชมป์11 สมัยอย่างน้องแน็กที่มาสานฝันเรียนต่อซึ่งตอนนี้สะสมเงินรางวัลไปแล้ว 191,000 บาทหรือจะเป็นป้าแมวที่ฝันอยากกลับไปขายก๋วยเตี๋ยวที่บ้านเกิดใครจะได้เข้าไป featuring กับนักร้องนำโชคอย่างแม่นกน้อยอุไรพร
หนึ่งคะแนนแรกนะครับผมจะขอจากพี่ฮายถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ หนึ่งคะแนนแรกนะครับจะเป็นของใครครับ ใครจะได้1คะแนนแรกก่อนนะครับ
น้องแน็กค่ะ
แน็กครับ1-0นะครับแน็กนำอยู่1คะแนน คะแนนที่2นี้ผมจะขอจากพิธานะครับถ้าพิธาให้น้องแน็กแน็กจะเป็นแชมป์ต่ออีก1สมัยส่วนป้าแมว กลับบ้านครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ1คะแนนนี้ป้าแมวต้องการมากที่สุดนะครับ ไม่เช่นนั้น กลับบ้านครับ
น้องแน็กค่ะ
แน็กครับ2-0นะครับแน็กได้เป็นแชมป์ต่ออีก1สมัยครับ พี่เอครับ1คะแนนให้ใครครับ
น้องแน็กครับ
แน็กเช่นเดียวกันนะครับ3-0คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับ ป้าแมว
ป้าแมวค่ะแม่พูดได้ไหมพี่ลิง
ได้ครับแม่
คือ แม่ฟังชีวิตของป้าแมวอะ ประเด็นหลักๆคือวัตถุประสงค์คือป้าแมวอยากไปดูลูกชาย แม่ก็นั่งฟังแล้วก็สะท้อนใจมากอะ คิดพอชีวิตของแม่นกน้อยช่วงที่เสียงอีสานขาขึ้นและพีคมาก แม่ของแม่นกน้อยอะขอร้องว่าเรามีทุกอย่างแล้วเนี่ย ให้หนูยุบวง มีความสุขแล้วมีจนนับไม่ถ้วนว่ามีอะไรบ้างจากที่เฮามาเริ่มต้นที่ศูนย์ค่ะ ด้วยแม่กระดื้อรั้น ที่การสร้างตำนาน คนอีสานที่ยิ่งใหญ่ เฮาสิเศร้าเฮาสิยุบวงเฮ็ดหยังเฮาบ่มีเหตุผลใดสิยุบวงใดเลย และคุณแม่ของแม่นกน้อยนี่เพิ่นก็บอกว่าคันแม่ตายเจ้าสิบ่เห็นใจเด้ แล้วสุดท้ายท่านก็ตายแม่ไปล่ำอยู่งานหลายข่าวจองขาม3 ปี 5 ปีก็ไม่ได้เห็นใจ ฟังสวด7 มื้อก็ฟังทางโทรศัพท์ ค่ะหลวงปู่หลวงตาท่านบอกว่าเนี่ยสวดแล้วนะหนูตอนเนี้ยฟังสวดทางโทรศัพท์ แม่นั่งฟังอยู่ข้อหมายว่าคือในบ้านตองห้าของแม่เนี่ย ถามว่าในคำว่าเอื้อเพื่อนร่วมโลกแม่ ก็มีสภาวะหนี้สินมากมาย แต่ในใจของแม่แม่อยากได้ป้าแมวไปอยู่ด้วยมากเลยอยากขายก๋วยเตี๋ยวก็ขาย แต่ไม่บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้ออยู่ที่แม่ จะทำงานบ้านหรือเปล่ายังไงแล้วแต่ป้าแมว ค่ะ
โอ้โมทนาแม่ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
อยู่ที่ป้าแมวแล้วว่าวันนี้ถ้าป้าแมว
ค่ะ
ไม่อยากจะกลับสิงห์บุรี
มีรอยยิ้ม
รับรองล้างห้องน้ำสะอาด
ค่ะแล้วแต่ป้าแมวแล้วค่ะแล้วแต่ป้าแมว
จะขายก๋วยเตี๋ยวด้วยก็ได้เพราะคนเป็นร้อยเลย
ค่ะได้ ค่ะ
เนี่ยขายอยู่ตรงแถวบ้านก็ได้
ค่ะอยู่ในบ้าน
อยู่ ในบ้านก็ได้
แมนค่ะอยู่ในบ้านคน
ขายให้ลูกน้องกินกันเนี่ย
แมนภายคนภายนอกก็ซื้อได้ค่ะบ่มีค่าเช่าบ่มีค่าเช่าบ้าน
ดูโอ้โห ชื่อก๋วยเตี๋ยวป้าแมว555เลย นี่
ค่ะ
นะป้าแมวดีใจไหม
ดีใจค่ะ
แล้วก็คุยกับลูกชายนะ ถ้ายังไงจะไปด้วยกันอยู่ด้วยกันก็มา
ค่ะ
เรียนปรึกษากับแม่นกน้อยได้
ค่ะ
แล้วขายก๋วยเตี๋ยวอะไรป้าแมว
ขายเย็นตาโฟขายก๋วยเตี๋ยวหมูได้ทุกอย่าง
เย็นตาโฟทำอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากด้วย
โอ้โหป้าแม
ล้างห้องน้ำก็สะอาดมาก
แล้วก็ล้างห้องน้ำเสร็จก็มาทำก๋วยเตี๋ยว เนี่ยแม่นกน้อยก็จะได้กินก๋วยเตี๋ยวฝีมือถุงมือส้ม นี่ ดูเลยเราก็มีรอยยิ้มใน มันเหมือนเจอทางออกจริงๆนะที่เราคุยกันตลอดเวลาว่าบางครั้งมันหาทางไปไม่ได้อะ
นี่ไง ใช่
แล้วก็เจอจริงๆเนี่ยเจอ ซะงั้นน่ะ
แม่ก็ไม่ใช่สบายนะ
แม่ก็ต้องเลี้ยงคนเป็นร้อย
เราจะชอบพอเห็นแม่นกน้อยแบบ ตัวแม่เองก็สู้อะ แล้วยังมีเมตตาโอ้โหยิ่งรู้สึกเลยว่า ถ้าเห็นแล้วถ้าอดไม่ได้จริงๆนะนี่ มันตื้นตันแล้วก็อยากจะบอกว่า ในความทุกข์เราก็มีความสุขที่เราได้เห็นคนเขากำลังจะมีโอกาสที่ดีอะป้าแมว แม่นกน้อย โอ้ อ้าแขน อ้าแขนเนี่ยป้าแมวเข้าไปอยู่ในอ้อมกอด <laughs> สุดๆขอบคุณแม่นกน้อยด้วย
ป้าแมวเรากลับบ้านตองห้านะ
แต่วันนี้มีเงินเดินทางกลับบ้านแน่นอนไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนก็ตามบ้านตองห้าหรือบ้านสิงห์บุรีนะครับรับเงินกลับบ้าน 5,000 บาทครับ ขอบคุณครับ แม่เดี๋ยวจะต้องโชว์กับน้องแน็กแชมป์ของเราแม่จะใช้เพลงอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ เพลงนกจ๋าค่ะ นกจ๋าค่ะ
นกจ๋า
นกจ๋าอ๋อที่แต่งแล้วก็มีคนเยอะๆนักร้องมากันเพียบๆแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีแดนเซอร์700 กว่าคนของแม่นะ
ขน นก
ค่ะ
โอ้ขนนกเพียบเลย
ค่ะ
เนี่ยนะ
แต่ตอนนี้ขนนกก็ร่วงไปเยอะ
<laughs> เหลือแต่ขนอะไรฮะ
ฮะ เหลือแต่รอยยิ้ม
อะไรอีก
เอาแล้วครับ ถึงเวลาที่จะ featuring กันระหว่างแม่นกน้อยอุไรพรและแชมป์ 12 สมัยอย่างน้องแน็กและระหว่างที่โชว์ทุกการกดมีค่า 1 คะแนน เมื่อครบ 20 คะแนน รับไปเลยดาว 1 ดวง ซึ่งเรามีดาวสูงสุด 5 ดวง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเอาใจช่วยให้น้องแน็กได้ดาวไปเยอะๆ เพื่อสานต่อความฝัน และต่อยอดทำความดีต่อไปนั่นเองครับ
โอ้นกจ้า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าค่อยเหงาเพียงใด นกจ้าเจ้าคงสุขใจ รู้บ้างไหมค่อยเหงา เศร้าสวง
นกเอ๋ยอย่ามาเย้ยเจ้ามีคู่ควง เขาจากไปอยู่ไกลลับลวง ดวงใจค่อยลงติดบ่วงเปลี่ยนคู่ควงนี้ไกลไหมคือ
ป้อนเหยื่อหยอกเย้ายั่วกันโอ้ตัวฉันยิ่งตรมคมขืนหอบินเจื่อยแจ้วเสียงหวานทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่นแต่ค่อยกลับเหงาทุกคืนอยากจะชื่นดังลูกนกน้อยจัง
นกน้อย ฝากคำคอยไปหาเจ้าบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวังอย่าด่วนชังค่อยขอ ฝากคำ ป้อนเหยื่อหยอกเย้ายั่วกันโอ้ตัวฉันยิ่งตรมคมคืนหอบินเจือยแจ้วเสียงหวานทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่นแต่ค่อยกลับเหงาทุกคืนอยากจะชื่นดังนกน้อยจัง
โอ้ลูกนกน้อย ฝากคำค่อยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวัง อย่าด่วนชัง ค่อยขอ ฝากคำ
ขอบคุณครับ
โอ้ย
เหมือนเป็นเพลงเขาเลยอ่ะ
ปลิ้วเลยอ่ะปลิ้วเลยอ่ะ
เก่งมากนะเก่งมาก
แล้วแม่แต่งสักนิดนะเป็นหมาน้อยมีไหมหมาน้อยแล้วก็ให้แน็กร้อง
อะไรโอ้หมาจานเหรอ
เวลา ขึ้นวงเสียงอีสาน
โอ้หมาจ้า
โอ้หมาจ๋า
หมาน้อยจ้า
หมา จ๋า
หมาน้อยจ๋า
อ๋อมีลิงตอนนี้ได้แล้วคือลิงจ๋า
ฮะ เฮ้ย
ลิงจ้า
เออ
ว่าไงต่อ
เสียงร้องมา
หน้าเหมือนหมาใจยิ่งเหมือนกว่าอีก โอเคสุดยอดนะฮะแล้วทำไปได้5ดวง
แม่ไม่ธรรมดาจริงๆครับได้ไปถึง5ดวงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเอาใจช่วยให้แม่นกน้อยอุไรพรนำโชคให้กับน้องแน็กสะสมเงินรางวัลเพิ่มจาก 191,000 บาทให้ทะลุ 200,000 บาทกันไปเลยครับ
วันนี้นะครับทะลุ 200,000 แน่นอนแต่จะเป็น 200,000 เท่าไหร่นะครับหมายเลขแรก อะไรดี
ให้แม่นกเลือกเลยครับหมายเลขแรก
เอาให้แม่เลือก
ให้แม่
ครับ
ก่อน
นกน้อยเลือก
ให้แม่เลือกเลยครับ
ค่ะ
ก่อนหนึ่งหมายเลขครับ
เอาหมายเลข6ค่ะ
หมายเลข6นะครับหมายเลขต่อไป อะไรดี
ให้แม่ครับ
แม่
แม่หมายเลข4จ้ะ
หมายเลข 4ครับหมายเลขต่อไป
หมายเลข
อะไรดี
ให้พ่อครับ
พ่อ
ให้พ่อ
หมายเลข3ครับหมายเลขต่อไป อะไรดี
ครับสักป้ายครับแม่
ให้แม่บ่
ครับแม่
หมายเลข5ค่ะ
หมายเลข5
แม่เลือกหมายเลข5เพราะบ้านเลขที่ 555นี่อ้าวหมายเลขต่อไปครับสุดท้ายครับอะไรดี
ค่ะ
หมายเลข1ครับ
หมายเลข1ครับ เรียบร้อยนะครับเอาละเรามาไล่กันไปเลยนะครับหมายเลข4ครับเริ่มต้นที่หมายเลข4ครับ
เปลี่ยนไหม ไม่ต้องเปลี่ยน
หรือจะสะสมไป
10,000
10,000 10,000
เท่าไหร่ครับ
10,000
10,000
10,000
โอ้ย
เพิ่มไปอีกครับตอนนี้ 193,000 บาทแล้วครับตอนนี้ครับ 193,000 แล้วนะครับมาดูหมายเลข3ครับ
10,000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 
195,000 บาทนะครับ 195,000 แล้วครับตอนนี้สะสมไปเรื่อยๆนะครับมาดูหมายเลข1ครับ หมายเลข1นะครับจะเป็นเท่าไหร่
10,000
ใครเลือกฮะใครเลือกฮะ
เฮ้ยเลือกเอง
แน็กเลือกนะฮะ
ช่วยกันเลือก
10,000 นะครับ
เฮ้ยยัง
10,000
10,000 10,000ชัวร์
เออ
197,000 แล้วครับเพิ่มไปอีกเรื่อยๆหมายเลข6ครับ หมายเลข6นี่
แม่
แม่เลือกด้วยนะครับ
ครับ แม่เลือกสองมือ
หมายเลข 6นะครับเท่าไหร่ครับ
10,000
10,000
10,000
10,000
แม่
เท้าเอวด้วย
แม่โมโห
สูญหาย
198,000 บาทเพิ่มมาอีกแล้วครับ สุดท้ายที่แม่เลือกครับ
555
นักร้องนำโชคเลือกหมายเลข 5 บ้านเลขที่ 555 ดูนะครับว่าพวกเราจะหัวเราะ 555 หรือ มาดูนะครับถ้า 10,000 ไม่อยู่ที่ 5 10,000 อยู่ที่หมายเลข 2 ครับ
เฮ้ย
ภาวนา 10,000 เท่านั้นนะครับ 10,000 ดังๆ
10,000
อยาก โอ้โห บ้านเลขที่ 555 ได้ 5 สมดังใจเลยแล้วเลือกเองด้วยนะฮะสุดยอดเลยนะครับผมอ้าวมาดูเฉลยกันหน่อยนะครับหมายเลข2นะครับหมายเลข2นะครับเป็น 2,000 นะครับเอาละสรุปกันหน่อยนะครับ M150 มอบเงินรางวัลเพื่อเติมแรงใจฮึดสู้ชีวิตสานความฝันของคุณให้เป็นจริง 208,000 บาทครับ แม่นะเลือกได้เลยนะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเครื่องดื่ม M150 ค่ะเป็นคนต้องสู้ชีวิตพ่ายแพ้ใดแต่ไม่ต้องถอยสู้ไปด้วยใจเกินร้อยความฝันนั้นยังเลิศลอยอย่าท้อถอยบนทางชีวิตไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้โหในที่สุดแม่นกน้อยอุไรพรก็นำโชคให้กับน้องแน็กสะสมเงินรางวัลไปได้ถึง 208,000 บาทไม่ธรรมดาเลยนะครับว่าแต่วันพรุ่งนี้นักร้องนำโชคจะเป็นใครและแน็กจะสะสมเงินรางวัลเพิ่มขึ้นได้อีกเท่าไหร่ห้ามพลาดนะครับ
ไปพบกับนักร้องนำโชคของเราไม่รู้ใช่เธอไหมพัชชา
จะไม่มีหวังขึ้นมา อีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ใช่เธอคนนี้ไหม ไม่รู้ใช่เธอคนนี้ไหม ที่ฉัน
วันนี้คว้าไมค์มาปุ๊บแบบ ได้ร้องเพลงแล้ว
<laughs>
เธอหิวไมค์ว่า
ฟินมากฟินมากร้องเพลงแบบสบตาคนเลย
หิว
คนมีฝันคนใหม่อย่างลุงรุ่งเขาไม่ได้มาเพื่อตัวเองแต่มาเพื่อชุมชนของเขาครับ
ความฝันคืออยากนำเงินไป ต่อเติมโรงหม่อนไหมครับของชุมชนครับ
มาเพื่อชุมชนของเขา ลุงรุ่งเป็นอะไรในวิสาหกิจชุมชนของลุงรุ่งครับ
เป็นแฟนของ ประธานวิสาหกิจชุมชนนี้ครับ
เป็นผัวนั่นเองใช่ไหมฮะ คือผัวประธานนะฮะ
ครับ
คือเมียเนี่ยสั่งผัวให้มารายการเพื่อเอาเงินไปให้เมียและเพื่อนของเมีย ทั้งหมดเพื่อนเมียทั้งหมดมีกี่คนครับ
40 คนครับ
40 คน แล้วลุงรุ่งดูแลทั้ง40 คนเลย
อย่าบอกนะว่า40นะของลุงทั้งหมด
ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา
ก่อนนิกา อยู่ไหน หัวใจพี่พรำครวญหา
ใครกันที่จะได้ไปร้องเพลง featuring กับคุณพัชชา
คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น